สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้าวันนี้เนี่ยหญิงจะมาพามาเจอรถยนต์คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Alphard นะคะ คันนี้นี่เป็น 2.5 SC Package นั่นเอง เป็นปี 2021 คันนี้นี่ต้องเรียกว่าสภาพป้ายแดงเลยนะคะ เพราะรถใช้ไปเพียงแค่ประมาณ10,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญเป็นรถบ้านมือเดียว และตอนนี้นะคะต้องบอกว่าป้ายแดงเนี่ยไม่มีของนะคะ ใครกำลังหาอยู่ต้องการรถไปเที่ยวสงกรานต์นี้นะคะ ทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรานะคะ ตอนนี้มีรถพร้อมส่งก็คือคันนี้เลย 1 คัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ารถคันนี้จะสวยมากขนาดไหนนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าแต่งมาหลายจุดเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวหญิงเริ่มให้ดูตั้งแต่ตัวหน้ากระจังเลยนะคะ นี่คันนี้เนี่ยเป็นรถติดสีเดิมนะคะ เป็นรถติดสีเดิมเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียว เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าซื้อสดกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนะคะ ของเราเนี่ยไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7%นะคะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ก็ได้เป็นตัวยางใหม่ด้วยนะคะ ได้เป็นตัวยางใหม่เลย คันนี้เจ้าของเดิมเขาแต่งมามูลค่าหลายแสนมากนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเดี๋ยวหญิงจะเปิดภายในให้ดูก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ออปชั่นคือคันนี้มาครบหมดแล้วนะคะ คันนี้มาครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นตัว Engine Start นะคะ ระบบใดๆเนี่ยคือเขามาให้ครบหมดแล้ว เป็นตัวพวงมาลัย Multi Function นะคะ เลขไมล์เนี่ยใช้ไปเพียงแค่ประมาณ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้สตาร์ทเสียงเครื่องแล้วนะคะ เป็นตัว Toyota Alphard แบบนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ10,000 โลเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า มีประวัตินี่เลย เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ หน้าจอเนี่ย อันนี้ก็คือเขาแต่งมาเพิ่มนะคะ ตัวหน้าจอนี้แต่งมาเพิ่มก็คือสามารถเชื่อมต่อดู Entertainment ก็คือเราปล่อย Wi-Fi จากมือถือได้เลยนะคะ ตัว Wi-Fi มือถือเนี่ยก็คือจะใช้หน้าจอตัวนี้ดู Netflix ได้ดู YouTube ได้นะคะ ดูเบราว์เซอร์ต่างๆ ได้เลยนะ อันนี้ก็คือเป็นตัวจอ Android นะคะ อันนี้ก็เป็นจอขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มีระบบนำทางให้ก็คือมาให้ครบหมดเลยนะคะ คันนี้นี่ต้องเรียกว่าภายในตัวรถเนี่ยคือออปชันมาครบหมดแล้วนะคะ แล้วหน้าจออันนี้ก็คือจะไปลิงก์กับตัวจอหลังด้วยนะคะ หน้าจออันนี้ก็คือจะไปลิงก์กับตัวจอหลังด้วยนะ แล้วก็เป็นกระจกมองหลังอัจฉริยะแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระจกมองหลังอัจฉริยะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวหน้าจอที่เป็นกล้องที่มองด้านหลังนะคะ ถ้าเรากดลงเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นตัวกระจกมองหลังในลักษณะของมุมมองปกตินั่นเองนะคะ ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันนี้ก็คือเป็นมุมมองปกติของรถทั่วไปเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะใช้เป็น ระบบอัจฉริยะนะคะ เราก็แค่ดันก้านตัวนี้เข้ามานี้นะคะ ก็จะเป็นการบันทึกกล้องหลังแบบนี้เลย
บันทึกนี่นะ
แล้วก็อันนี้นะคะ จะมีสวิตช์ต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือกใช้งานกันเลยนะคะ มีหลายๆจุดมากนะ ใครสนใจเนี่ยสามารถแวะมาดูรถจริงที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราได้เลยนะคะ อันนี้ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะออกนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะออก นี่เลยค่ะ ยังไม่ได้แกะออกนะคะ แล้วก็หลังคาเนี่ยก็เป็น sunroof moonroof หมดเลยนะคะ เป็น sunroof moonroof หมดเลยนะ ทางด้านหน้าด้านหลังนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรา นี่เป็น sunroof moonroof นะคะ ภายในห้องโดยสารคือสะอาดเรียบร้อยมากนะคะ ประตูไฟฟ้า 2 ด้าน ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ มีระบบระบายอากาศต่างๆให้นะคะ อันนี้เลย มี sunroof moonroof ใครหาอยู่นี่ต้องรีบเข้ามาจับจองเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้มีคันเดียวนะคะ มีคันเดียวหมดแล้วหมดเลยนะ สภาพกริบๆแบบนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว
มีพวงมาลัยร้อนด้วยนะ
นี่เลยค่ะ
มีพวงมาลัยร้อน
แล้วก็อันนี้นะคะก็คือเป็นเหมือนระบบของที่เป็นเขาเรียกว่าระบบพวงมาลัยร้อนแบบนี้ให้ด้วยนะคะ สวิตช์ตัวนี้ นี่เลยค่ะ
ป้องกันการหลับในได้
แล้วก็อันนี้เผื่อแบบคือถามว่ามีประโยชน์ยังไงก็คือช่วยในเรื่องของการ
ป้องกันการหลับใน มันจะปรับอุณหภูมิร่างกายเรา
ป้องกันการหลับในอะไรพวกนี้ได้นะคะ
ปรับอุณหภูมิร่างกาย
เป็นการปรับอุณหภูมิร่างกายนะ อันนี้ถ้าใครสนใจอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย สามารถแวะมาดูรถจริงได้ที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเลยนะคะ ร้านเราเนี่ยอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปากใต้นั่นเองนะคะ ห่างจาก 2 จุดนี้ประมาณสัก 200-300 เมตรนั่นเอง
อันนี้เบาะอุ่นเบาะเย็น
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะร้อนเบาะเย็นนั่นเองนะคะเป็นสวิตช์เลยนะคะ
เบาะร้อนเบาะเย็น ทั้งสอง
ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะคะ คือมี option ให้ครบหมดเลยนะคะ เรื่องของความปลอดภัยใด ๆ ก็คือมาให้ครบหมดเลยนะคะ ระบบเป็นเบรกมือไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าคันนี้ถ้าลูกค้าซื้อสดนะคะ คันนี้ถ้าลูกค้าซื้อสดเนี่ยต้องเรียกว่าคุ้มมากๆนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อสดนะก็คือคันนี้ประกันภัยรถยนต์เนี่ยจะหมดอีกทีก็คือ 29 ธันวา 2565 นะคะ 29 ธันวา 2565 นั่นเองนะคะ ใครซื้อสดเนี่ยก็คือได้ประกันภัยใช้ต่อไปเลยนะคะ อันนี้ประกันภัยเนี่ยก็ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะคะ ประกันภัยอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาท อันนี้ก็คือถ้าใครซื้อสด ใช้ต่อได้เลยนะคะ เราเนี่ยก็คือพิเศษให้กับลูกค้าของเราเลยเนาะ แต่ว่าถ้าซื้อจากไฟแนนซ์ก็คือต้องตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เขานะคะ เดี๋ยวเรามาชมตอนหลังกัน ภายในห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ต้องเรียกว่า กว้างแล้วก็โอโถงมากๆนะคะ ภายในห้องโดยสารตอนหลังนะคะ หน้าจอเนี่ยก็คือเชื่อมต่อกับด้านหน้าก็คือเล่นต่อเชื่อมต่อได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะมาตอนหลังกันเนาะเบาะเนี่ยก็จะเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับพนักพิงได้แล้วก็ยกเท้าได้นะคะ ก็จะมีที่ปุ่มสวิตช์เนี่ยอยู่ด้านในนะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วใด ๆ นี่เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารหรูหรามาก อันนี้เป็นซันรูฟ moonroof นั่นเอง อันนี้เป็นตัวทีวีของเรานะคะ อย่างที่หญิงแจ้งว่าสามารถดู Netflix ได้นะคะ สามารถดู Netflix ได้นะ อันนี้ก็คือเราดูต่อได้เลยนะคะ นี่เลย ภายในห้องโดยสารกว้างแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ทีวีจอใหญ่มาก อันนี้ให้ดูกันแบบใกล้ๆนะคะ ให้ดูกันแบบใกล้ๆ นี่เลยค่ะ คันนี้เป็นรถติดสีเดิมนะคะ แล้วก็อย่างที่หญิงแจ้งว่าคันนี้เนี่ยแต่งมามูลค่าหลายแสนบาทอยู่นะคะ ใครสนใจเนี่ยสามารถแวะมาดูรถจริงพร้อมทดลองขับได้ที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถติดสีเดิมนะคะ เป็นรถติดสีเดิมได้ยางใหม่ด้วย ภายในห้องโดยสารนี้ต้องเรียกว่ากริบมากนะคะ มาพร้อมด้วยพรม 6D ทั้งคันนะคะ มาพร้อมด้วยพรม 6D ทั้งคันนะคะ ใครสนใจเนี่ยแวะเข้ามาจับจองกันได้เลยหากกรณีที่คุณลูกค้าซื้อสดนะคะ ทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7%นะคะ แล้วคันนี้นะคะต้องแจ้งเป็น 2 เงื่อนไขนะคะ ก็คือคันนี้ในเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์เนี่ยถ้าเป็นกรณีจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็คือถ้าลูกค้าที่เครดิตดีมากๆเนี่ยก็คือสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับตัวยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเป็นหลักนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเป็นหลักเลยนะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดียังสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ท่านไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามเข้ามาที่หญิงได้เลยนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาที่หญิงหรือที่เบอร์ 088-897-4888 นั่นเองนะคะ ใครที่อยากขับ Toyota Alphard แล้วเครดิตดีนะคะ แล้วเครดิตดีเนี่ยไม่อยากใช้เงินออกรถ ไม่อยาก ใช้เงินดาวน์นะคะ มาดูคันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้สามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ คราวนี้นะคะเราก็มาถึงในส่วนของราคากันบ้างนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยตั้งอยู่ที่ 3,350,000 บาทนะคะ วันนี้เนี่ยรับส่วนลดไปเลย 100,000 บาทนะคะ คันนี้วันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 3,250,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งราคานี้คุณลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมอย่างที่หญิงแจ้งเงื่อนไขไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 53,000 กว่านะคะ อันนี้ก็คือคำนวณให้ยาวสุดเป็น 84 งวดนั่นเองนะคะ ส่วนท่านไหนอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถเพิ่มเติมก็โทรหาหญิงได้ที่เบอร์ 088-897-4888 นั่นเองนะคะ หรือท่านไหนอยู่ใกล้กับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองก็สามารถแวะมาดูรถจริงพร้อมทดลองขับได้เลยนะคะ ร้านเราเนี่ยใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอประมาณ 200-300 เมตรนะคะ ถ้ามาไม่ถูกเนี่ยสามารถ search Google Map ได้เลยนะคะ เป็นชื่อร้าน 19 โพธิ์ศรีทองได้เลยนะคะ 19 โพธิ์ศรีทองรถมือ 2 ตัว Google Map เนี่ยก็จะพามาถึงที่ร้านของเราเลยนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่จะจากลากันไปเนี่ยหากคุณลูกค้าชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานนะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย